วัสดีครับผม เพชรคนเดิมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะตอนนี้อัดขี่ไม้แนวทางลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพด้วยครับเด้อ วันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2565เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วจับคู่กับบ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชมแต่เลขวิ่งรูดของเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชม เลขมันออกกัน เลขบนออก065เนาะครับท่านผู้ชมเลขล่างออก40เนาะครับเนาะ เลขวิ่งรูดบนของเพิ่นหากับ6กันมานํกันเนาะครับเนาะหากับ6ให้วิ่งวิ่ง5กับ6มันออก6หาเนาะพี่น้องเนาะ แต่จับ6คู่ของเพิ่นมันบ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชมก็มีแต่57 67เนาะครับเนาะ เลขมันออก6หาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่เลขวิ่งรูดของเพิ่นมานํกันเนาะครับเนาะ มานํกันนะครับเด้อ บาดนี้ส่วนล่างกับบ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชมแต่เลขวิ่งรูดของเพิ่นก็เข้า0เนาะครับเนาะเลขออกเลขล่างออก40เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้0กับ1เพิ่นก็ให้0กับ1ก็มา0อยู่เนาะครับเนาะ เลขวิ่งรูดของเพิ่น เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะเสี้ยนเทียบนะครับเด้อเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ บาดนี้เฮาก็มาตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565เฮาก็มาตามกันต่อเด้อพี่น้องครับเด้อ ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 11 วันที่ 11 ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ บน วิ่ง บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด หนึ่ง บนวิ่งลูด1กับ2นะครับนะบนวิ่งลูด1กับ2บนวิ่งลูด1กับ2จับคู่15 16 17 2 5 2 6 2 7ที่นี่หลัก3 3 5 3 6 3 7อันนี้คือบนนะครับเด้อ15 16 17 25 26 27 35 36 37นะครับเด้ออันนี้คือบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้บนนะครับเด้อ ส่วนตัวเน้นบนของเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชมเน้นบน อยู่ที่16 17 26 27อันนี้คือเน้นบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เน้นบน ที่นี่ล่างเนาะครับท่านผู้ชมล่าง ทีนี้ล่าง ล่าง วิ่งลูด ล่างวิ่ง ล่างวิ่งรูด 2 3ล่างวิ่งรูด2กับ3นะครับเด้อ ล่างวิ่งรูด2กับ3ล่างวิ่งรูด2กับ3จับคู่ล่าง จับคู่ล่างนะพี่น้องเด้อจับคู่ล่าง2 3 2 4 2 5 3 3 3 4 3 5เลขเพิ่นก็บ่หลายเนาะครับบนล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บนล่างก็บ่หลายเพราะว่ามันตรงกันกับบนเนาะครับท่านผู้ชม มันตรงกันกับบน 4 3 4 4 4 5เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่หลายหางนะครับเด้อ มันเพราะว่ามันตรงกัน ตรงกันอยู่ที่ บนล่างตรงกัน53ก็ตรงกัน52ก็ตรงกัน เนาะครับเนาะ เลขของเพิ่น ก็บ่หลายคู่หลายหาง บนล่างนะครับเด้อบนล่าง มาเบิกตัวเน้นเน้นล่าง เน้นล่าง 24 25อันนี้ขึ้นเน้นล่างนะครับเด้อ43 34 34พี่น้องว่าผิด34 34แล้วก็53ได้พี่น้องเด้อ อันนี้คือตัวเน้นล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดก็ขีดทวนให้พี่น้องเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งลูด1กับ2นะครับเด้อ1กับ2จับคู่ก็มี15 25 35เนาะครับเนาะ16 26 36 17 27 37เน้น16 26 17 27เนาะพี่น้องเนาะอันนี้บนเนาะครับเนาะล่างวิ่งลูด2กับ3จับคู่23 33 34 24 34 44 25 35 45เนาะพี่น้องตัวเน้นของเพิ่นก็มี24 34 25 35ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้ครับผมมักกะตามบ่มักกะพลาดในเนาะครับเนาะ มื้อแรกนี่ สองทุ่มครึ่งเนาะครับท่านผู้ชมกันนี่คือลาวพัฒนานะครับเด้อ พี่น้องเราเห็นชัดบ่เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับผม มื้อแรก สองทุ่มครึ่งขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันมาเรื่อยๆแห้งก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรคนเดิมเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม